สวัสดีค่ะ JK โนมาแนะนำที่ดินติดถนนลาดยางนะคะ แบ่งขาย 2-3 งานนะคะทุกท่าน ราคา 2.9 แสนบาทค่ะ ราคานี้นะคะต่อรองกันได้นะคะ สนใจสอบถามเพิ่มเติมนะคะ หรือต่อรองราคาติดต่อไปตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะทุกท่าน พิกัดนะคะ บ้านประดาหมู่ที่ 8 วัดหนองสะแก โรงเรียนประดาประชาราษฎร์ตำบลบึงกอก อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ราคาพร้อมแยกโฉนดให้เลยนะคะ และก็ยังจ่ายภาษีค่าโอนให้ด้วยนะคะ ห่างจากแหล่งเก็บน้ำมันสิริกิติ์เพียง 9 กิโลเมตรนะคะ ลักษณะของที่ดินนะคะ เป็นแปลงสวยเลยนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าค่ะ ติดถนนลาดยางนะคะ เดินทางสะดวกน้ำประปาไฟฟ้าและอินเทอร์เน็ตนะคะ มีครบเลยนะคะทุกท่าน ห่างจากอำเภอบางระกำนะคะ 15 กิโลเมตรค่ะ ใกล้จากโรงเรียน 10 เมตรนะคะ ห่างจากตัวจังหวัดพิษณุโลก 34 กิโลเมตรนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมๆนะคะ ทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะกำลังมองหาที่ดินราคาเบาๆแบบนี้นะคะ สามารถติดต่อเพื่อนัดชมที่ดินแปลงจริงกันก่อนได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ สวัสดีค่ะ